คลิปนี้เป็นเพียงละครเท่านั้นห้ามลอกเลียนเด็ดขาด
นี่เธอเพื่อนสนิทของเธออะเลิกได้ก็เลิกนะ ทำตัวยังไงก็ไม่รู้อะฉันไม่ชอบเพื่อนสนิทเธอเลย หืม ไม่ล่ะ ฉันไม่มีวันเลิกกับเขาแน่ นายก็อะไรเนี่ย ฮะ นั่นเพื่อนสนิทฉันนะ เธอก็ดูสิ เขาทำอะไรกับเธอ ไม่ล่ะ เฮ้ย น่ารำคาญ นายนี่อยากให้ฉันเลิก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 นั่นแหละ เธอก็ดูสิ เขาทำอะไรเธอไว้ล่ะ แย่งทุกอย่างจากเธอ ไม่ล่ะ ไปล่ะ ฉันไม่อยากคุยอะไรกับนาย ฉันต้องทำยังไง ฉันต้องทำให้เธอ เชื่อฉันให้ได้ คอยดู เฮ้ย จะทำยังไงดีนะ แล้วนั่น นี่ เธอมาทำไมฮะ หืม มาทำไม
เออมาหาพี่ยังไงล่ะคะ คือแบบว่าเมื่อกี้พี่ไม่ได้ไปคบกับยายเมย์หรอกค่ะยายเมย์บอกว่ายายเมย์ไม่รักพี่ พี่อะมันน่าเกลียดไม่รักหรอก เพราะว่าเขาอะก็แค่หน้าเงิน พี่ไม่ต้องไปรักเขาหรอก พี่ไปดินเนอร์กับฉันหน่อยนะ นะ นะยังไงยายเมย์ก็ไม่รักพี่แล้ว
ไม่ยังไงฉันก็ไม่ไปกับเธอเป็นอันขาด เธอคิดจะแย่งฉันหรอฮะ เธอแย่งฉันกับเมย์หรอ
เปล่านะ นะไปดินเนอร์กับฉันหน่อยยังไงเมย์ก็ไม่รักพี่แล้วนะ นะฉันไม่ได้แย่งสักหน่อยนะนะ
นี่เธอจะบ้าเหรอ ฮะ มากอดฉันทำไม ออกเดี๋ยวนี้นะ ออกเดี๋ยวนี้ ยังไงฉันก็ไม่มีวันไปกับเธอหรอก ยายยายข้าว เธอ เธอมันนางเพื่อน เพื่อน เพื่อน เธอ ฉันไม่ไปกับเธอหรอก แกนางเพื่อนทรยศ จะเป็นยังไงนะ เพื่อนทรยศของข้าวนี่ จะทำยังไงดีนะเมื่อ เมื่อเมย์รู้แล้ว แล้ว อืม เหลืออีกสอง อี พี รอติดตามได้เลยนะ